แจ้งข่าวร้ายดาราดังเสียชีวิตคาที่พัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าเลยทีเดียว ล่าสุดมีรายงานว่านักร้องและนักแสดงชื่อดังอย่างเจนเบอร์กินวัย เจ็ดสิบหก ปี ถูกพบว่าเสียชีวิตที่บ้านของเธอในปารีส ก่อนหน้านี้เธอมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ รักษาตัวมาอย่างต่อเนื่อง เคยเกิดสภาวะสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เธอต้องยกเลิกโชว์ไปในปีดังกล่าว เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเธอต้องทำการเลื่อนโชว์อีกครั้ง เนื่องจากกระดูกสะบักแตก เบอร์กินมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นครั้งแรกหลังจากที่เธอย้ายจากลอนดอนบ้านเกิดมายังปารีสเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี เธอได้พบกับเซอร์เกนส์บูในกองถ่ายภาพยนตร์สโลแกนในปี หนึ่งเก้าหกแปด และความร่วมมือที่ทำตามทำให้ทั้งคู่มีชื่อเสียงโด่งดัง เบอร์กินยังมีลูกสาวอีกสองคนคือ แคทแบร์รี่และลูดอยรอน จากความสัมพันธ์ของเธอกับนักแต่งเพลง จอห์นแบร์รี่ และผู้กำกับชาดอยรอน ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเจเบอร์กินด้วยค่ะ